สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดต Event ความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์กันนะ
行動するのだ。ここにとどまっているわけにはいかない。
聞いたことあるかい？
ครับ หลังจากที่เราทำการเรียนรู้ของ Endora ครบ 5 พื้นที่ ซึ่งวันนี้วันที่ 13 เมษายนจะเป็นวันที่มีพื้นที่ครบนะครับ เมื่อเราทำครบเสร็จแล้ว เราจะต้องไปสู้กับ Rhodeia หรือว่าตัวบอสน้ำตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็น quest เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะเป็น phase 2นะครับ ชื่อสายธารแห่งชีวิต 2 ซึ่งเราจะต้องสำเร็จการท้าทายความเดือดดาลของ Rhodeia 1 ครั้ง ไป เราไปสู้กันเลยดีกว่า โอเคครับ พื้นที่ที่เราจะท้าทายกับ Rhodeia ก็คือเป็นที่บอสน้ำนะครับ ไป เราไปเดินเลยดีกว่า ชึบๆว่ายน้ำไปนะฮะ แล้วก็มากดตัวแท่นสวิตช์ตรงนี้ครับ ไป เปิดเลย จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อเตรียมตัวสู้กับมันนะครับ เดี๋ยวนะผมเลือดจะหมด มา ก็มาสู้กับบอสปกตินะครับ ไป สู้บอสกัน
故郷からの刺客か、それとも警策の水を犯す者か。
โอเค ไปละ ไปรอมุมฮะ มา
はい。
ขอฮิวหน่อย อันนี้เราฮิวเดียวหน้ารอนะฮะ ไม่มีอะไร โอเค ไปเข้าเคลียร์ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค สวย ขอบคุณครับ โอเค เปลี่ยนตัวก่อน
この件はわかるかい？
เรารออันติของ หูเต่านะฮะ โอเค คูลดาวน์ เรียบร้อย ไป ปึ๊บ
いってらっしゃい。
100,000
ほい。
นี่แหละครับที่สิ่งที่ต้องการ
いやや。
โอเคเรารอโหลดไอ้นี่หนึ่งครั้งนะฮะ ถ้าหนึ่งครั้ง
動くべきだ。
มันจะยิงน้ำใส่เรานะให้เราหนีขึ้นลิฟต์มา
私を甘く見ないで。
水の中で苦しむがい。
โอเค
うん、よっよっ。
殺生の波。
โอเคไม่ทัน
行こう行こう。
ไป ขึ้นไปอีกรอบนะโอเคขึ้นลิฟต์ โอเค
はい。痛いぐ。
こいつはどうだ？すまんすまん。
มาจบ ท้าทายสำเร็จ โอเค ท้าทายสำเร็จแล้วเราก็ออกนะครับ ให้มาพูดคุยกับเอนโดราเดี๋ยวผมขอรับของก่อน ไหนๆมาละรับไปเลย ตรงนี้ใช้เรซินได้นะครับซึ่ง ตัวของเรซินอ่ะ มันจะคุ้มกว่าเวลาเราไปเลไลน์นะผมก็จะมาเก็บตรงนี้ ตลอดนะตอนนี้ จนกว่า Event จะหมดก็คือ7วันนะฮะ ก็น่าจะเป็นวันพฤหัสผมจะเริ่มตีบอสใหม่อีกรอบนะ มา เข้า Event กันต่อ ฮึบ โอเค ก็เอนโดราก็จะมาอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วเราก็จะได้เอนโดรามานะครับ จบ quest ฮึบไหนดูสิเอนโดรา นี่ซิลลี่ เอนโดรา นี่ จะมายืนเหมือนซิลลี่เรานะฮะ
ずいぶんと。
น่ารักดี โอเค สำหรับ Event นี้ก็เป็น Event เพลินๆนะครับเป็น buffer event ที่สนุกดี เมื่อวานวันที่ 12 เมษายนเพิ่งมีเนื้อเรื่องเกนชินเข้านะไปเล่นกันได้ สนุกมากบอกเลยและเนื้อเรื่องปวดตับพอสมควร นะครับผม
ヒルチャールのお兄さん。
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ซึ่งเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ
お客さんが一人、
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ
二人、三人。
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ